โดนแล้ว โดนแล้ว เย้ เย่ เย่เย่ เย่เย่
<laughs>
พุ่งออกมาใส่เลย ไอ้เหี้ย
เสีย
เอา ก็ไม่เห็นนะ
<laughs> ลูกชายได้ครับ
เอาหันกล้องให้นะ
<laughs> นี่ไงหันให้ละ
พันใหญ่
อะไรนะครับ วันนี้ไม่หลุด <laughs> นี่แหละตัวแรกกัด
เยี่ยม
เออ
แบตกล้องหมดแล้ว
ฮะ
แบตกล้องหมดแล้ว
แบตหมดเหรอเออก็ต่อนี่เลย
ใหญ่เลย
กัดศรพิษเนาะ
กัดศรพิษ ส่งสายเนียนๆ
โชว์เหยื่อให้หน่อย อะไรนะ อ๋อเขาลอกแล้วเหรอ อ๋อ
นี่เต็มปากเลยครับ
ครับ
เต็มปาก
อ๋อ
ก็ ไหนเลย
ฝากผลงานนะดิ
ฝากผลงานด้วยนะครับกับเหยื่อกบยางศรพิษ byน้าเป็นหนึ่ง เยี่ยมมากครับ
โกโปรแบตหมดพอด
แบตหมด
<laughs> แบตหมดพอดี
แบตหมด แบตหมด อ่ะเดี๋ยวหน่อยจะไปเปลี่ยนแบตแล้ว
โอเค นี่นะครับผมก็คือคลองนี้ก็คือ น้ำจะไหลค่อนข้างแรงนะครับใช่ไหม อ๋อพอดีน้าเขาแนะนำคลองจะมีคลอง ข้างในไปด้วยนะครับผม
แม่บอกแล้วแผลหมาน
โอเคครับผมก็ วันนี้แต้มแรกมาแล้ว
เกือบแห้ว
ไซส์ใหญ่เลย
4 โล
เก็บ ปลาไปเก็บก่อน แล้วก็เปลี่ยนแบต GoPro ด้วย แบตหมด โอเคครับผม